สวัสดี เราคือชาวเอนโดมิแดนซ์ การเรียกคืนวิญญาณ ทักทายมา สิ่งมีชีวิตอันเป็นที่รักของแสงสว่าง เราคือชาวเอนโดมิแดนซ์ เราออกมาพร้อมกับแสงสว่างของเรา ปัญญาและความรักของเราที่จะให้บริการคุณ เราต้องการช่วยคุณในการกลับคืนสู่สวงสวรรค์ของคุณในตอนนี้ เพื่อเสริมพลังความเป็นอยู่ของคุณ เพื่อนำพลังและความแข็งแกร่งมาสู่ความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณ ปลุกความจริงภายในความเป็นอยู่ของคุณ เรายินดีให้บริการคุณ และเป็นเกียรติที่ได้ทำเช่นนี้เพื่อช่วยเหลือคุณในทุกวิธีที่เราสามารถทำได้ วันนี้เราอยากจะพูดถึงการเรียกคืนวิญญาณ เราต้องการสนับสนุนคุณในการตระหนักและเข้าใจว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร ในขณะที่อนุญาตให้ตัวเองนำการเปลี่ยนแปลง การเยียวยาไปสู่ความเป็นอยู่ของคุณ เราชาว Andromedans เรากำลังพูดถึงแง่มุมของสนามพลังงานของคุณ ที่แตกแยกที่ถูกซุกซ่อนจากมุมมองที่แยกออกจากกัน หรือแม้แต่อยู่ในอุปสรรค ก็เพื่อให้คุณไม่สามารถเข้าถึงมันหรือตกอยู่ภายใต้มันได้อีกต่อไป พลังงานจิตวิญญาณของคุณ สาระสำคัญของคุณเติมเต็มความเป็นอยู่ทั้งหมดของคุณ เหมือนที่คุณมีอยู่บนโลก มันเติมเต็มร่างกาย จักระ และสนามพลังงานของคุณ สนามพลังงานของคุณอยู่ในร่างกายของคุณ ล้อมรอบร่างกายคุณ มีหลากหลายสำหรับสนามพลังงานของคุณ คุณสามารถจดจำมันได้อย่างง่ายดายว่า สาระสำคัญของคุณกำลังเปล่งปลั่ง สนามพลังงานของคุณเก็บความทรงจำและประสบการณ์ทั้งหมดของคุณ ไว้โดยเฉพาะในช่วงชีวิตนี้ และรวมถึงในช่วงชีวิตอื่นๆด้วย เมื่อคุณมีประสบการณ์โดยเฉพาะบนโลกนี้ที่ท้าทายหรือเจ็บปวด บางทีอาจวุ่นวาย คุณอาจผลักดันประสบการณ์ อารมณ์ และความคิดทั้งหมดที่คุณมีเกี่ยวกับมันออกไปได้ เพราะมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะมอง เชื่อมต่อกันกับมัน บางครั้งอาจเกิดการสูญเสียความทรงจำในแบบที่คุณไม่สามารถจำประสบการณ์ หรือสถานการณ์บางอย่างได้ สิ่งนี้ช่วยให้เราสามารถระบุได้ว่าเป็นด้านพลังงานหรือแง่มุมของสาระสำคัญ และจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งแยกออกจากความเป็นอยู่ของคุณได้อย่างไร มักจะมีการขาดพลังกับสิ่งนี้ หมายความว่าเมื่อพลังงานของผู้สร้างไหลผ่านตัวคุณ ซึ่งเป็นเช่นนั้นเสมอ อาจจะมีการบล็อกในสนามพลังงานคุณ ดังนั้นพลังงานจึงไม่สามารถไหลไปในทางที่มันควรจะไป สิ่งนี้สามารถอธิบายแง่มุมของจิตวิญญาณคุณ ซึ่งแตกแยก สูญหาย พวกเขามักจะอยู่ในพลังงานของคุณเสมอ เพื่อให้เราได้รู้ว่าเขาไม่ได้สูญหายไปจริงๆ อย่างไรก็ตาม พวกเขาได้กลายเป็นการตัดการเชื่อมต่อ คุณไม่สามารถเข้าถึงพลังงานได้ หรือบางทีพลังงานได้กลายเป็นข้อจำกัด เพราะการเข้าถึงถูกจำกัด ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า จิตวิญญาณสามารถแตกแยกได้อย่างไร มันทำให้เราสามารถดึงมุมมองของจิตวิญญาณได้ง่ายขึ้น การเรียกคืนหมายถึงการนำพวกเขากลับมาเชื่อมโยง และใช้ได้ภายในความเป็นอยู่ทั้งหมดของคุณ ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานที่ได้ถูกการตัดการเชื่อมต่อแล้วจากคุณไปที่อื่น แม้มันจะอยู่ที่อื่น บางครั้งพลังงานนี้สามารถเป็นของขวัญให้กับผู้อื่น มันอาจถูกส่งต่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใดบนโลก อย่างไรก็ตามพลังงานนั้นก็ยังคงเป็นของคุณ คำถามที่เรามักได้รับก็คือ ต้องการอะไร ด้านใดด้านหนึ่งของสนามพลังงานและจิตวิญญาณของคุณ ต้องการให้กลับมารวมตัวกับคุณในตอนนี้ เพื่อที่จะให้บริการในปัจจุบัน เพื่อก้าวเข้าสู่ขั้นต่อไป กลับคืนสู่สวงสวรรค์ของคุณ มันง่ายมากที่จะเรียกจิตวิญญาณที่เคยได้แยกแตกออกไป อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ เพราะมันอาจเป็นเรื่องยากที่จะประมวลสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในครั้งเดียว มันปลอดภัยและง่ายที่จะอนุญาตให้สิ่งที่จำเป็นสำหรับเวลานี้ได้กลับคืนมาสู่คุณ เพื่อให้คุณได้รับการย้ำเตือน เมื่อคุณได้รับพลังงานของคุณ ผู้คนที่อยู่ล้อมรอบตัวของคุณ พวกเขาทำให้กระบวนการนี้ง่ายมาก คุณอาจจะถูกเตือนถึงความจำที่เจ็บปวด ความรู้สึกแปลกแยก ความรู้สึกเศร้า คุณอาจจะรู้สึกโกรธ มีเสียงหรือความรู้สึกอะไรที่แตกต่างไปจากการรับรู้ที่คุณเคยได้รับมา เราขอเรียกร้องทุกคนเพื่อส่งพลังงาน ไม่ว่าคุณจะได้รับ หรืออะไรที่คุณจะได้รับ คุณจงจินตนาการความรู้สึกและการรับรู้ว่า คุณกำลังส่งความรักของคุณ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณ ไปยังการรับรู้ใดๆ ว่าคุณได้รับ หรือวัตถุประสงค์ในการอนุญาตให้สิ่งที่จำเป็นในเวลานี้ ได้รับส่งกลับมาให้คุณ ปล่อยให้ความรักที่หลั่งไหลเข้ามา จนกระทั่งคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง พลังงานนั้นอาจจะสูญสลาย คุณอาจพบว่ามันมีแสงสว่างขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าคุณยอมรับ คุณรู้สึกว่ามันง่าย ไม่จำเป็นต้องมีสมาธิอีกต่อไป ไม่ว่าคุณจะประสบกับเหตุการณ์ใด จงอนุญาตให้ตัวเองแสดงความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกยินดีต้อนรับความรู้สึกนี้เข้าสู่ตัวคุณ ในบางแง่มุมอาจท้าทายเมื่อคุณตระหนักรู้ถึงมัน หากความรู้สึกท้าทาย เจ็บปวด หรือความรู้สึกท่วมท้น คุณรู้ว่าคุณยังมีทีมงานที่อยู่กับคุณ พวกเราอยู่กับคุณ เราเป็นไกด์ให้คุณ พยายามที่จะให้ความสำคัญอย่างชัดเจนที่สุดมาสู่คุณเท่าที่จะทำได้ นำความสนใจการจดจ่อกลับสู่จุดประสงค์ของคุณ ความรักและแสงสว่างจะอยู่กับคุณ จงอนุญาตและยอมรับการเปลี่ยนแปลงใดๆ การยอมรับในสิ่งนี้ก็เป็นของคุณ เรานำสารนี้มาสู่คุณ เพราะพระผู้สร้างในเวลานี้ปรารถนาให้คุณได้รับอำนาจ ซึ่งมีความจำเป็นสำหรับคุณในการที่จะสำรวจพลังอำนาจส่วนตัวของคุณ ทำนุบำรุงและรักษาอำนาจนี้ เพื่อให้คุณได้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีพลังในเดือนหน้า ในเวลาข้างหน้านี้ ซึ่งทำได้ณเวลานี้ เราอยู่กับคุณและให้บริการคุณ ขอขอบคุณ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณหลายมิติ มันจะเป็นอย่างไร มันอาจจะหมายความว่าเราสามารถออกจากความเป็นจริงอย่างมีสติ เพื่อสัมผัสกับความเป็นจริงอื่นๆ สำหรับพวกเราส่วนใหญ่กลายเป็นคนมีสติ และหลายมิติมีส่วนเกี่ยวข้องกับการขยายการตระหนักรู้ของเราในโลกนี้มากขึ้น ด้วยการตระหนักรู้สติที่เพิ่มขึ้น เราจึงย้ายจากคิดที่ว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันไปสู่รู้ว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว เมื่อการเปลี่ยนแปลงอันมหัศจรรย์เกิดขึ้น เราก็เริ่มใส่ใจกับสัญชาตญาณของเรามากขึ้น สัญชาตญาณอยู่กับตัวเราแต่ละคน คือวงจรไฟฟ้าซึ่งเชื่อมโยงเราเข้ากับส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่กว่าของเรา คิดแบบนี้สิ เราคือหลอดไฟที่มีสายไฟฟ้าเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานไฟฟ้า หมายถึงพระเจ้า หลอดไฟแต่ละดวงได้รับกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานเดียวกัน ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติ เราสูญเสียโฟกัสที่ small I และเริ่มปฏิบัติการจาก Big I เราตระหนักดีว่าทุกอย่างที่ small I ทำส่งผลต่อ Big I การให้และการรับเป็นสิ่งเดียวและเหมือนกัน ความขาดแคลนไม่มีอยู่จริง Big I มีทั้งหมดที่เป็นอยู่ ทั้งหมดคือการไหลเวียนของพลังงาน การไหลเวียนของความรัก ด้วยความรู้นั้นมีความปรารถนาที่จะให้บริการ Big I โดยไม่กลัวความขาดแคลน ไม่มีอะไรทำให้เราตกราง พลังงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย เรากลายเป็นความตื่นเต้นและสนุกสนานในเกมแห่งชีวิต จิตวิญญาณสร้างสรรค์ที่เก็บกดของเรากลับมา เมื่อเราสนับสนุนซึ่งกันและกัน คนอื่นสนับสนุนเรา ด้วยความตระหนักที่สูงขึ้น เราจึงปรับแต่งตามความต้องการของผู้อื่นมากขึ้น เราไม่แม้แต่คำนึงถึงสิ่งที่เราจะได้รับเป็นสิ่งตอบแทน เรากำลังให้กับตัวเอง มันเป็นการรู้โดยตรงว่าในฐานะทุกอย่างได้รับการดูแล เรามีประสบการณ์ชีวิตที่สร้างสรรค์มากกว่าชีวิตที่ต้องดิ้นรน ชีวิตขยายตัวไปทุกทิศทางเมื่อเราทำงานเป็นหนึ่ง พลังของเราก็เพิ่มขึ้น ความรู้และปัญญาของเราเพิ่มขึ้น เรามีสติ สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณหลายมิติเช่นนี้ เราจึงย้ายออกจากความเชื่อที่จำกัดของโลกสามมิติ เราใช้ข้อมูลจากอดีต ปัจจุบัน และในอนาคต เพื่อสนับสนุนตัวเองในเวลาเดียวที่เรามี เวลานี้คือปัจจุบัน จากนั้นเราก็สามารถที่จะก้าวออกจากพื้นที่และเวลา เพื่อดูการขยายตัวที่มากขึ้นของสิ่งที่เราเป็น เราย้ายจากจิตสำนึกสามมิติที่จำกัด สู่จิตสำนึกหลายมิติที่ไร้ขีดจำกัด เราย้ายจากจิตสำนึกสามมิติที่จำกัด สู่จิตสำนึกมิติที่ไร้ขีดจำกัด ลองคิดดูสิ พิจารณาความแตกต่างระหว่างเต้าเสียบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ และเต้าเสียบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เชื่อมต่อกับปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แสงของเราจะขยายออกไปสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน หมายถึงการตระหนักรู้ เวลาแห่งการตื่นตัวของเรามาถึงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะก้าวออกไปนอกเซลล์ที่สร้างขึ้นเองของเรา ตื่นขึ้นสู่ศักยภาพของเราอย่างเต็มเปี่ยม ในฐานะประกายของพระเจ้า เราบางคนกำลังตื่นในตอนนี้ และคนอื่นๆจะตื่นในเร็วๆนี้ การตื่นขึ้นมานี้สำหรับเราทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของ Big I มาสนุกกับการเดินทางแห่งการเติมรู้ เมื่อเรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณหลายมิติ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ